เพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งใช้อะไรก็ไม่อยู่นะเจอขวดนี้เข้าไปลูกค้าฉีดเย็นเช้าไปดู บีบดูนะเพลี้ยหอยเป็นขี้เถ้านะลูกค้าขอบคุณรีวิวมากเลยค่ะคนนี้นะไซมิดาของเรานะเป็นตัวแรงเรื่องเพลี้ยนะ ยืนหนึ่งเลยค่ะคนนี้ค่ะ ชื่อสารสามัญว่าอิมิดาโคปริดลูกค้าก็คือยากลุ่ม สี่ เอ ค่ะแต่เขาเนี่ยเป็นตัวแรงนะ ตัวสารลูกค้าเขาจะเข้มข้นพิเศษเลยค่ะคุณนะอิมิดาโคปริด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปเลยค่ะ แรงลูกค้าออกฤทธิ์ไวเนาะรวมไว้ได้หมดนะลูกค้าทุกเพลี้ยเลยค่ะ แล้วตัวสารนะสามารถดูดซึมผ่านท่อน้ำลูกค้าจะทั้งป้องกันและกำจัดได้หมดเนาะเพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยอ่อน เพลี้ยหอย เพลี้ยจักจั่นนะเพลี้ยไก่แจ้ลูกค้าแล้วก็แมลงหวี่นะซากให้ดูเพียบเลยค่ะลูกค้าค่ะ แล้วเป็นสูตร เอส ซี นะ ก็คือเป็นเนื้อครีมลูกค้านะยาเย็นค่ะได้หมดเลยเนาะทุกพืชทุกช่วงแล้วก็สามารถที่จะฉีดผ่าดอกหน้าได้เหมือนกันค่ะได้หมดเนาะทุกพืชเลยนะ แล้วก็ครอบคลุมเพลี้ยดีมากๆเลยค่ะ ของเข้าแล้วนะลูกค้านะปักตะกร้าให้เนาะกดมาได้เลยค่ะ